สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเบสครัวเบสคิทเช่นของเรานะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเตาฝรั่ง 6 หัว หรือว่าเตายุโรป 6 หัวนะครับผม ตัวนี้ body ของมันก็จะเป็นสแตนเลสเกรด304 นะครับหนา 1.2 มิลนะครับ หนาเลยแข็งแรงเลย ขาก็สามารถปรับได้นะครับผมเวลาพื้นไม่เท่ากันเนาะปรับ ขาได้ขาก็เป็นสแตนเลสนะครับขาปรับมาของมันสแตนเลสนะครับผม ปรับได้ครับแล้วก็จะมีอันนี้ ส่วนหัวปรับก็จะใช้หัวปรับแรงดันสูงนะครับหัวแบบนี้นะครับผม หัวนี้ก็เป็นเหล็กหล่อนะครับทนต่อการใช้งานนะครับผมเหล็กหล่อนะครับ การใช้งานเดี๋ยวมาดูวิธีการจุดเลยนะครับ เปิดแก๊ส นะครับ ไฟแรงเลยนะครับผม อันนี้ผมจะปรับเปลวไฟเพราะว่าเปลวมันเป็นเปลวสีส้มนะครับต้องปรับให้เป็นเปลวสีฟ้านะครับผม ก็สามารถปรับด้านในเลยนะครับผม ปรับตรงนี้เลยครับจะมีไฟครับปรับ ให้ลมกับแก๊สผสมกันจะเป็นเปลวสีฟ้านะครับ ตัวนี้เนาะ นี่ครับจะเป็นเปลวสีฟ้า นี่ครับไฟแรงเลยครับใช้ได้ทุกหัวนะครับผม หัวก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเวลาใช้ไปนานๆนะหัวตันหัวเสียอะไรก็ถอดออกมาเปลี่ยนได้นะครับผม ครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาทางเพจ Facebook เบสเที่ยงครัวหรือว่า add ไลน์มาที่เบสคิทเช่นหรือว่าโทรมาทางเบอร์โทร 0864298698 นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว Line @bestkitchen หรือโทร 0864789069 0864298698 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ